อัปเดตราคาน้ำมันวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวลา เจ็ดนาฬิกา โดยมีกลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล์และดีเซล ดังนี้ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สามสิบหก บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคา สามสิบสี่ บาท สี่ สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคา สามสิบสี่ บาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคา สามสิบหก บาท แปด สตางค์ต่อลิตร ซุปเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สามสิบสี่ บาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซิน เก้าสิบห้า ราคา สี่สิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ต่อลิตร ดีเซล บี เจ็ด ราคา สามสิบสาม บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ดีเซลพรีเมียม ราคา สี่สิบสาม บาท หก สตางค์ต่อลิตร ดีเซลหมุนเร็ว บี ยี่สิบ ราคา สามสิบสาม บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ดีเซล ราคา สามสิบสาม บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ทั้งนี้ราคาน้ำมันดังกล่าวเป็นการปรับราคาซื้อขายครั้งล่าสุดของวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้า นาฬิกา อย่างไรก็ตามราคาน้ำมันข้างต้นเป็นราคากลางที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งอาจมีความแตกต่างในแต่ละพื้นที่